เอาละสวัสดีครับลุงใบครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันอีกเนาะ
ครับ
วันนี้โอ้เผาไปหลายเตาแล้วใช่ไหม
หลายแล้ว หลายเตาแล้ว
นี่เริ่มขึ้นใหม่แล้วใช่ไหมครับ
ขึ้นใหม่ครับ
โอ้โห ไหนเนื้อถ่านเป็นไง
ถ่านเขาเก็บไปเมื่อกี้ครับ
โอ้เก็บไปแล้ว
ครับ
โอ้
เก็บไปแล้วก็เข้าใหม่
โอ้ตอนนี้กำลังขึ้นเตาใหม่
ขึ้นเตาใหม่
พร้อมกับวิทยุคู่ใจ
ครับ
วิทยุธานิน
ถ่าน
ฟังข่าวนี่ครับ วิธีเผาใช่ไหมลุง
ครับครับ
นี่นี่เริ่มเผาใหม่เลยใช่ไหม
เริ่มเผาใหม่
นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้โหเป็นสิบแล้ว
อันนี้ครั้งที่สิบแล้ว
ครับ
โอ้นี่ เตา ก็เอาเอาบังลมไว้ทำไมตัวนั้นนะ
มันลมมันตี
อ๋อลมตี
ตี
อ๋อตีเอ่อปล่องควันใช่ไหมครับ
ฟองมันออก
อ๋อปล่องทางออก
เอามากันครบ
อ๋อนี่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 ตอนนี้เรายังไม่ปิดเนาะ
ยังกำลังจุด
กำลังจุดใหม่
ครับ
วันไหนจะปิด
โอ้ควันหมดนี่
โอ้ควันหมดก่อนค่อยปิด
ควันหมดค่อยปิด
โอ้มันจะหมดเอง
ครับ
อ๋อจนกว่าควันจะหมดครับถึงปิดรูนี้นะครับ
นั้นเขาจุดเมื่อวานจุดเมื่อวาน
แล้วตัวนี้จะปิดตอนไหน นี่
เพิ่งจุดโอ้นี่
ครับ
พอมันไหม้ก็ปิด
อ๋อพอมันไหม้แล้วปิด
ครับ
อ๋อนี่
พอไหม้ก็ปิดปาก
ส่วนใหญ่แล้วเตานี่ก็จะหันไปทางลมใช่ไหม
ครับ
หันไปทางลมลมอยู่ที่ไหนก็หันทางนั้นใช่ไหมครับ
ครับผมเปิดสองสองทาง
อ่าตามฤดูกาล
ครับ ถ้าฤดูกาลลมมันนี่ก็
อ๋อ ก็ก็เปิดทางนู้น
จุดทางนู้นจุดนู้น
อ๋อนี่เห็นไหม
ถ้าไม่เปิดทางนู้นมันเผายาก
อ๋อทีนี้ เวลาฤดูนี้นี่ในช่วงเดือน มกราคมลมก็จะมาทางทิศเหนือ
ครับ
อ่าตะวัน ออกเฉียงเหนือเนาะ ประมาณนี้ เห็นไหม นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ของคุณลุงใบเนาะ
ถ้ามันลมแรงมันก็ไม่ไหวไม่เร็ว
โอ้เศษไม้เศษไม้อะไรต่างๆนี่ก็เอามาเขาก็เก็บมาให้นะครับ
ครับ มาให้ผมก็เป็นคนเผา
อ๋อเป็นคนเผาครับ นี่ จะพาไปดูอีกเตาหนึ่งครับ
ที่ไหน โอ้ดิ
เตานั้นแหละ
นี่เจ้าของ
โอ้ยผักตัวนี้โตมากแล้วนี่
เขาเขาเมื่อเช้าเขามาถามซื้ออยู่
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูผักก่อน
เจ้าของไม่อยู่
นี่มันต้นใหญ่มากเลยนะนี่ นี่ไหม ผักคะน้านี่ใช่ไหม
ครับขอคณะ
คะน้าบ่
ครับ
โอ้โหต้นโตมากครับต้นเดียวนี่กินทั้งครอบครัวเลย นี่ผักกาดเขียวใหญ่ใช่ไหมครับ
ใหญ่เขียวใหญ่
ลุงใบก็พามาชมเตาอีกเตาหนึ่ง
นี่เขาจุด สองคืนแล้ว
ตัวนี้สองคืนแล้วนะครับนี่สองคืน เตาถ่านเตาดิน
สงสัยเขาสงสัยเขาปิดปากแล้วมั้ง
อ๋อ ตัวนี้ล่ะ
ทีนี้พรุ่งนี้ออก
อ๋อพรุ่งนี้เก็บอ๋อนี่คือปิดหมดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ปิดหมดแล้ว สงสัยพรุ่งนี้ก็จะเก็บ โอ้ปิดอย่างสวยงามเลยทีเดียว
แล้วนี่ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ปิดปากแล้ว
เออนี่ส่วนผสมเนาะ
ครับ
ปิดแล้วครับนี่ครับพรุ่งนี้พร้อมเอาออก
โอ้ปิดสองสามคืน
ปิดสองสามคืน
สามคืน
นี่ก็เริ่มปิดวันแรกแล้วใช่ไหมครับ
ปิดแล้วนี่วันแรก
วันแรก
ครับ
ก็ไปดูไม้อ่างไปไปดูไม้อ่าง เออไม้อัง ไม้วัด
โอ้ไม่วัดเลย
อ่าเขาเรียกว่าไม้วัดนี่ เป็นไง
นี่มันยังไม่แห้งนี่
ยังไม่แห้ง
ครับ
ยังไม่แห้งไหม
นี่ถ้าถ้าถ้ามันหมดมันแถวนี้หมด
อ๋อหมดนี่คือ
หมดเลยนี่
คือคือหยุดคือปิดเตาได้เลย
ปากเลย
อ๋อปิดปากได้เลย นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้าน ในการ สังเกตเนาะ มีเครื่องมือที่ใช้วัด อ่าว่าไฟไหม้หมดหรือไม่
ตรงนั้นแหละวัดตรงนั้นแหละ
ใช่ไหม อ่าวัดตรงรูปล่องควันนั่นแหละ
โอ้โห มันออก
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามาทันก็จะพามาดูการเก็บถ่านเนาะ
ผมมันเก็บไปเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อเก็บไปเมื่อกี้เอง
ครับเก็บแล้วผมก็ใส่ใส่แล้วก็
อ๋อก็ใส่ใหม่เลยโอ้มาไม่ทัน
ใส่ไม้เลย
ได้บอกไหมเราว่าจะมาเอาถ่าน
มันเอาไปแล้วเมื่อไร
โอ้เอาไปหมดแล้วนี่นี่ไม้อะไรลุง นี่นี่นี่ไม้ที่เตรียมมา
เขาว่าไม้อะไรนี่ไม้ไม้ต้นโพต้นอะไรนี่
ต้นโพ
มันเป็นอยู่ที่บ้านที่ที่ที่นาเขา
โอ้ต้นโพ โอ้ต้นโพมันก็เนื้อแข็งแบบนี้เนาะ โอ้เผาได้เหมือนกันต้นโพครับ
เขาได้แต่ว่าฐานไม่ค่อยดี
ถ่านไม่ค่อยดี
มันมันเนื้อไม่แข็ง
เนื้อไม่แข็งถ่านอาจจะไม่กล้า
ไม่กล้า
เออ
ถ้าไม่ไม่บกไม่อะไรไม่ว่าแข็งดี
อ๋อไม้บกนี่หายากแล้ว
เออไม่บกหายาก
เออหายากแล้วนี่คือวัตถุดิบ
ไม่หายากก็เขาไม่อยากตัดให้
เออมันแพงเนาะ
มันแข็ง
มันแข็งด้วย
เออเขาไม่เลื่อยให้
เออมันแข็งไม่ใช่มันแพงนะมันแข็ง เออนี่เห็นไหม จับดูเป็นไง
เย็นแล้ว
เย็นแล้ว
เย็นแล้วเดี๋ยวมันออกแล้ว
อ่าถ้าเย็นแล้วพร้อมออก นี่คือ อาชีพการเผาถ่าน
เย็นแล้วเย็นแล้ว
เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ ไม่ต้องใช้ความรู้มากแต่ว่าอาศัยความอดทนนะลุงเนาะ
อืม อดทน
ความอดทนต้องอยู่กับ เตา
เตา
สถานที่ในการเผานี่ต้องเอ่อห่างจากบ้านไหมตา
หลายเม็ดดิน
เอ่อต้องห่างจากบ้านหลายเมตรอยู่นะ
ทาง ครับ
เพราะว่าควันนี่ถ้าจุดใหม่ๆควันก็จะเข้าหมู่บ้านใช่ไหมครับ
เข้าหมู่บ้าน
กลางคืนโดยเฉพาะกลางคืนนี่
เออกลางคืน
เอ่อควันมันเหม็นใช่ไหม
เหม็น
เหม็น ขิว
ต้องออกห่างบ้านมา
เออต้องห่างบ้านด้วยนะครับในการจุดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ไร่ที่นาเนาะ
นะ
ไม่มีคน นะครับนี่ โอ้สุดยอดจริงครับ เอาละขอบคุณคุณตาครับวันนี้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ